ใช่นะต้องใส่มาทางนี้เพื่อนแล้วยังไงทรอนทรอนยังไงก็เพื่อเพิ่มทางเวทไม่ใช่เพื่อเพิ่มความถึกครับผมเซนติโนเขาจะลำเดียวแล้วยังไงเอาก็แตกไปเหมือนกันแล้วผมก็เก็บส่วนที่ไหนละโดนงัดหน้าไปหนึ่งทีแล้วยังไงแล้วยังไงแล้วยังไงก็แตก แตกไม่มีคอกเลยว่าไงแอรันดอร์เพื่อน เออมาดิจ้ามาดิจ้าโอ้โห
สวัสดีนะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ShadowDashz นะ แล้ววันนี้ผมก็จะมาเล่นนาครอสสายเวทนั่นแหละ โดยที่ก่อนอื่นเราต้องออกเป็นส่วนของโลกิเคิร์สเลยก็คือชิ้นเล็กของโลกิเคิร์สนั่นแหละนะ ฮ่า ส่วน rune ที่ผมเอามาก็จะเป็นตีไวยี่สิบหกเลยนะ เพราะว่าถ้าผมเอา rune ดูดดูดเลือดมานี่น่าจะไม่ได้ดูด ดูดน่าจะไม่ได้ขึ้นนะทุกคนนะ ก็ตีไปเลยเออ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 เจ็บนะดูออกเจ็บนะเออเออเฮ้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 อ ก็มาดิจ้ะก็มาดิจ้ะ ฟาร์มไปเลยไม่ได้มีอะไรมากนะ ผมบอกเลยว่า damage มีอย่างต่ำ สามสิบเปอร์เซ็นต์นะ ไม่ไม่ประมาณแบบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย หมายถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่โดนทำใส่นะทุกคนนะ เฮ้อแล้วยังไงอ่ะ แล้วก็ไปส่วนของ แล้วก็ไปแท็กคลิปกลางเลยนะ โอ้ โห ไปขออีกแล้วก็ไปแล้ว โอ้โห ไปแล้วทุกคนไปแล้ว ก็มาดิจ้าโอ้โห โอ้ฟันไว้จัด ฟันไว้จัดไม่ใช่อะไรนะ เป็นเพราะรูนครับผม นี่ครับผม โอ้โห ชิ้นแรกเรามาแล้ว แล้วยังไงไปออกส่วนของรองเท้ากันซีซีต่อเลยนะ เฮ้ยไอเละพร้อมบวกนะเพื่อน เราพร้อมบวกกับนายเสมอแล้วนะ นายอยู่ไหนอะอ้าวโดนนาว่าอยู่ในนั้นนะเพื่อน แล้วก็ไปแล้ว โอ้โห แรงแรงแรง นี่ stun stun ยาวๆ ถึงไม่ยาวแต่ก็ยาวนะจ๊ะ แล้วยังไง ส่วนของไอริไอริเออไอริก็รอดไปอีกนะ แต่ส่วนของนาตายาต้องไม่รอดนะนะ ไอริกับนาตายาต้องไม่รอด แต่ยังไงส่วนของครั้งนี้นาตายาก็ต้องตาย โอ้โหเป็นผมที่ตายเองนะครับผมสำหรับจังหวะนี้
กลับมาแล้วแล้วนะเออติดคือไปหนึ่งที แล้วเราก็กำลังรอสวนของเฮ้อรองเท้ากันซีซียังไงล่ะนะ ฟาร์มไปเลยเพราะว่าถึงจะฟาร์มหรือไม่ฟาร์มก็ไม่รู้จะมีค่าหรือเปล่านั่นน่ะ แต่เราฟาร์มไปก็ดีกว่าไม่ได้ฟาร์มเลยนะ ดีกว่าอยู่เฉยๆอ่ะ
ก็มาดิจ้าเออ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 โอ้โหตีละสองร้อยครับผม ตีทีละสองร้อยแต่พี่ก็ยังมีแบบ มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะจ๊ะผม แล้วยังไงเราเปิด dark ได้ครับผม
นาคอสใส่เวทก็เปิด dark ได้ครับ
แล้วยังไง โอ้โห เลือดแทบไม่ลดเลยนะทุกคนนะ นี่ เฮ้อก็มาดิก็มาดิ stun พี่ไม่ได้น้องพี่มี ulti แล้วยังไงอะทรอน นายถอนายนายไถ่มา ฮะใช่นายต้องไถ่มาทางนี้เพื่อนแล้วยังไงทรอนทรอนยังไงก็แตกแล้วยังไงส่วนของเคลสแล้วยังไงเคลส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  นั่นแหละเพื่อน โอ้โหแล้วยังไงผมก็รอดนั่นแหละนะแล้วก็มาเอาคลิปกลาง หมายถึงคลิปเลนพลนะนะแล้วผมก็ไปแล้วไปที่ไหนกำลัง ดักรอนะโอเคเราได้เลสแน่ๆนะครับผมเพราะว่าส่วนของนาตยาเขากำลังเคลียร์ creep อยู่นะ แล้วเขาก็น่าจะไม่รู้นะว่าผมเอาส่วนของ buff red อยู่อ้าวแล้วยังไงเจอแอรันดอร์พอดีก็แตกไปดีครับผมสำหรับช็อตนี้ ฮะอ้าวผมไปซื้อส่วนของอันนี้ชิ้นไหนอะแล้วไปออกของโลกิเคิร์สครับผม ชิ้นต่อไปที่เราจะออก ชิ้นของอันนี้เลย เพื่อเพิ่มพลังเวทในการตีธรรมดานะเวลาที่เราตีธรรมดาเราจะได้พลังเวทนะ ก็ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันนะอารมณ์เหมือนกับเราเราเอาของอโพคาลิปอะทุกคน เวลาที่เราใช้ skill ใช่ไหมมันก็จะสร้างพวกพลังเวทออกมา เฮ้ยโอ้โหเกือบได้นะ แต่ว่าส่วนของชิ้นเนี่ยมันจะได้ตลอดเลยนะได้ทุกครั้งที่เราตีเลยโดยที่เราไม่ต้องกดใช้ skill ก็ได้นะ ไอ้นี่เรารู้นะว่านายอยู่ตรงนั้นอ่ะก็แค่คูอ่ะเพราะว่าเขาเขาก็สู้เองไม่ได้แล้วเขาก็แตกเลยอ่ะเออข้าตายบ่อยมากเลยนะเนี่ย แต่ยังไงข้าก็ต้องทำตามภารกิจแล้วนะข้าจะไม่ยอมเปลี่ยนของเด็ดขาดเลยอ่ะ ขึ้นมาอีกชิ้นแล้วครับผมสำหรับพลังเวทนะ เออนั่นแหละเอาไปเลยเพื่อนให้ให้เลย เฮ้ยทรอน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 นายอยู่คนเดียวนายเหงาไหมเพื่อน โอโอเคมีนาตยาอยู่ มาเคลียร์ creep แล้วก็ไปแล้ว แต่ปรากฏว่าป้อมแตกแล้วก็ไม่รู้จะเคลียร์ทำไมเหมือนกันนะครับสำหรับช็อตเมื่อกี้แล้วยังไงผมก็ไปส่วนของ creep กลางเลยนะทุกคนนะไปเลยไปเลยเออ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 ก็มาดิจ้ะแล้วก็ได้แล้วนะครับผม ดันป้อมไม่ได้ด้วยอ่ะ แล้วนายก็จะเอาส่วนของ อย่างนี้ยังไงล่ะนะ ก็มาดิจ้ะก็มาดิจ้ะก็มาดิจ้ะ ฟาร์มไปเรื่อยๆนะ เมื่อไหร่ชิ้นเราจะได้นะ บอกเลยถ้าเรามีชิ้นเนี้ยโกงแน่ๆนะครับผม ตัวมันจะโกงมากๆเลยอะ Nakroth สายเวทเป็นสายที่แบบทุกคนยังไม่รู้นะว่าในความโกงของมันนะนะ
เล่นเล่นแล้วโอ้โหดาดาวนี่คือแบบขึ้นแน่นอนนะหมายถึงดาวอีกฝั่งอะขึ้นแน่นอนครับผมดาวฝั่งเราอะตกแน่นอนครับผม อ้าวสวัสดีแอลันดอร์เฮ้ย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 นายนายกล้ามาสู้กับนาคอสตำราสายโบราณเหรอเพื่อนนาคอสเวทนั่นแหละแล้วยังไงอะเพื่อน เออเออเออกลัวแล้ว ข้าจะไม่เปิดมังกรนะเพราะว่าส่วนของนาตยาเขาน่าจะรู้ทันแล้วยังไงข้าก็มาส่วนของนี่ยังไงแล้วนะเราได้ชิ้นชิ้น item โกงแล้วนะครับผมแล้วช็อตนี้ยังไง เราไปออกส่วนของอาโกนี่ต่อได้เลยนะ เพื่อเพิ่มทางเวทไม่ใช่เพื่อเพิ่มความถึกครับผม แล้วยังไงอะว่าไงเคลสว่าไงว่าไง ฮ่านาตยานายนายข้าจะมาวัดกับเราก็อีกอีกนานเลยนะเนี่ยแล้วยังไงเราก็ได้ส่วนของมังกรเล็กเลยโอ้โห ตีแรงตีแรงทันใจ รวดเร็วทันใจครับผมสำหรับช็อตนี้แล้วยังไง เราก็ได้คลิปเลยแล้วก็เราก็ได้ป้อมด้วยไหมใช่ไหมดูเหมือนดูเหมือนว่าจะใช่นะ แล้วทำไมมันไม่กดตีให้ผมนะ ก็เอาคลิปเล็กเสียนี้แล้วก็เราสามารถตีป้อมต่อได้ไหมรู้สึกว่าจะได้หรือว่าไม่ได้แต่ก็ต้องลองดูแล้วก็พอข้าก็ไปแล้วจ้าแล้วเหมือนฟลอเรนติโนเขาจะลำเดียวแล้วยังไงเขาก็แตกไม่เหมือนกันแล้วผมก็เก็บส่วนของทรอนไว้ได้นะแล้วก็ตีป้อมเลยครับผมช็อตนี้ แล้วยังไงอะนาคอสายเวทเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วแต่เธอไม่เคยเป็นอะไรกับฉันเลย ก็มาดิจ้าแล้วยังไงแอลันดอร์แอลันดอร์ เพื่อ เราได้ป้อมนะเอ้ยไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วโอ้โหกลัว กลัวที่ไหนล่ะคิดว่าข้ากลัวเหรอ โอ้เป็นไงทุกคน นะส่วนของแอลันดอร์แอลันดอร์เขาถึงกับต้อง ออกกันเวทเพื่อมากันนาคอสใส่ตำราโบราณเลยอ่ะทุกคน การส่วนของนาคอสเวทเลยอ่ะเพราะว่าผมโหดเกินไปอ่ะเนาะ ต้องรีบเอา buff ฟ้าแล้วก็รีบไป gank เลยนะทุกคนนะเอา buff แดงให้ได้ก่อนแล้วค่อยเอา buff ฟ้าแล้วก็ไป gank นะครับผมแล้วก็พอเรา gank เสร็จเราก็ถอยมาแบบดิจิตอลแล้วยังไง แต่รู้สึกว่าเขาจะ gank กันแล้วแต่ข้าไม่มี mana เพื่อน เลือดก็ยังมีน้อยด้วยอ่ะ แล้วยังไงอะคิดว่ากล้าข้ากลัวหรือเปล่าข้ากลัวละข้าไม่มี mana แล้ว ข้าไปแล้วข้าไปเอา buff ฟ้าแล้วเออเลือดก็ไม่ได้เลยนะเนี่ย ข้าบูก็ได้แล้วนะ แล้วยังไงอะข้าก็ได้แล้วอะแล้ว เราได้มังกรต่อนะอ้าวเอ็งไปมังกรนั้นพี่ก็ไปมังกรนี้จ้านะ พี่ก็ไปมังกรนี้โอ้โหตีไม่เข้าเลยครับผม เข้าว่าตีผมเข้าเต็มเต็มเลยมังกรเนี่ย เออไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว ไม่เอาสักทีไหนละโดนงัดหน้าไปหนึ่งทีแล้วยังไงแล้วยังไงแล้วยังไงก็แตกไปดีครับ โอ้โห ว่าไงว่าไงว่าไงจ๊ะเฮ้ยโดนคิด โหถ้าโดนคิดตีตายนี่ฮาเลยนะเนี่ย ก็มาดิจ๊ะก็มาดิจ๊ะ แล้วยังไงล่ะ
อย่าห้าวกับนาครอสสายตำราโบราณเหรอนะ ช็อตนี้พอเราได้เสร็จแล้วผมก็ยังไม่รู้เลยนะว่าผมควรที่จะต้องออกอะไรต่อนะอยากออกจากเกมมากเลยนะครับผม ออกเป็นส่วนของตัดเลือดเลยนะทุกคนนะ เพื่อการไอริเลยนะไอริโดยเฉพาะเพราะว่าไอริ late game นี่คือแบบเราจะรับมือไม่ไหวเลยนะ คือไอริ late game นี่คือจะแรงมากแล้วป้อมแค่นั้นเหลือไว้ทำไมอะเพื่อนโอ้นะนาคอสสามไร เฮ้ยได้ได้ได้นะเพื่อนได้นะ นาคอสสายตำราโบราณก็ตีป้อมได้เหมือนกันนะครับเนี่ย เป็นทุกอย่างเลยอะ เข้ามาเข้ามาโอ้โหฮายาเก็บสามครับผม ขอปลาฟ้าได้เปล่าโอ้โหโอ้โหโอ้โหเกือบตายโอ้พวกเราตีไปให้ส่วนของไอริสเลยนะเนี่ยตีปลาฟ้าไปให้ไอริสเลย ข้าลืมไปนะว่าข้าตีไปข้าก็ดูดเลือดไม่ได้อะเพราะว่า damage ข้ามันน้อยเกินไป ว่าไงอารันดอร์อารันดอร์ แตกไม่ดีครับอารันดอร์โอ้โห โคตรแบบเออโคตรแรงอ่ะทุกคนนะเอาไปใช้กันได้นะคือแบบแรงกว่านาคอสสายปกติคือสายปกติอ่ะเขาไม่เล่นกันแล้วเขาต้องมาเล่นแบบนี้ครับผม แรงกว่าสายปกติเยอะเลย แรงแถมแบบหนากว่าปกติเยอะเลยนะทุกคนนะ โอ้โหแล้วก็ตีเร็วด้วยโอ้โห ตีเร็วกว่าปกติด้วย ก็มาดิจ้า พี่มาแล้วพี่มาแล้ว มังกรพี่ไม่ตีหรอกเพราะว่าติพี่ตีมังกรไม่เข้า
โอ้โห มาดิจ้าเออขอบคุณที่ตีเลสให้เนาะแล้วยังไงอะช็อตนี้เหมือนจะไม่มีคนนะ มีอยู่คนเดียวก็คือผมนั่นแหละแล้วยังไงอะ ผมก็เอาส่วนของ object นี้แล้วก็ไปแล้วจ้า อ้าวว่าไง ว่าไงอารันดอร์อ้าวว่าไงว่าไงโอ้โหยินดีที่ได้รู้จักแล้วพี่ก็ตายไปเลยนะ โอ้แรงแรงแรงโอ้โหทรอนเนี่ยแรงกว่าผมอีกด้วยโอ้โห นายกล้ามาห้าวกับนาคอสสายตำราโบราณอย่างงั้นเหรอ นายคิดผิดแล้วแล้วนะ ใช่แล้วยังไงอ่ะเอ้ยไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วโหมีสองตัว ก็มีสามตัวแล้วนะเอาเพื่อพี่ไม่กล้าแล้วพี่พี่กลัวแล้วอ่ะ
แล้วยังไงอ่ะจ๊ะ
เองเองจะทำอะไรอ้า ไม่เห็นข้าเลยสิหมายถึงข้าทำไปเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะมาดิจ้าเออหลบ skill หลบ skill เฮ้ยอยากอยากโดนอ่ะ ฉีดให้หน่อย ก็มาดิจ้าโอ้โหเอ้าโดนได้ไงวะ โดนได้ไงทุกคนโอ้โห สเต็ปโจกมาเต็มเต็มแต่ก็โดนโอ้ ว่ายังไงอะว่ายังไงอะทรอน โอ้โหผมนึกว่าโอ้โห โอ้ผมไม่เห็นเลือดเว้ยผมก็เลยไม่รู้ แล้วแอรันดอร์อยู่ไหนอะ ไม่เอาแอรันดอร์ก็ได้เอาทรอนเอาทรอนเอาทรอนแล้วยังไงแล้วก็แตกไปดิครับผม แอรันดอร์หายไปไหนแล้ววะ ไม่นายอย่าบอกนะว่านายจะเล่นโคมอ่ะ อ้าว เขาหายไปจริงๆด้วยทุกคนเขาหายไปไหนอ๋อเขาอยู่นี่เขาอยู่นั่นเขาอยู่นั่นหวัดดีเพื่อนโอ้โห รับไม่ไหวครับผม
เมื่อไหร่เราจะตีตี dark ได้นะ
เฮ้ยมาเหมือนกับเฮ้ยเขาตีให้ผมโอ้โหโอ้โอ้
แล้วยังไงอะจ๊ะเองจะทำอะไรข้าไม่ได้หรอกนะ
ข้ามาแล้วพระเอกมาจนได้แล้วยังไงอะผมก็รอดจากความตายออกมาเลยเนี่ย
ฮ่า ได้ได้นะ
หมายถึงฆ่าเอาทรอนได้ แอรันดอร์ก็ได้นะไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วโอ้โห ยังแรกครับผมเมื่อกี้แล้วยังไงส่วนของไอริอ้าวอ้าวเห็นนะจ๊ะเห็นนะจ๊ะแอรันดอร์แต่พี่ก็ไม่กล้าไปล้วงเองหรอกนะ ถึงพี่รู้ยังไงเนี่ยนะพี่ไม่กล้าอยู่แล้วโอ้โห โอเคพี่ตายแล้ว โอ้โหพี่จะกลับไปตีเขาทำไมอะทุกคน โอ้โหนะ ให้อาลาดส่วนของดาร์กได้นะทุกคนโหอย่างเท่อะ ผมบอกเลยนะแล้วยังไงอะส่วนของแอรันดอร์แอรันดอร์โหโคตรสกิดครับทุกคนเอาเอาแอรันดอร์ตายนะเอ้ยไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วโอ้เฮ้อ เอาว่าไงกลับมาเองก็แตกดิครับผมแล้วเองจะเกิดทำไมเพื่อนใน เออ โอ้โหเกือบตายเลยอะ
พอดีพี่จะออกเกาะเกิดไม่ได้เพราะว่าพี่ต้องเล่นส่วนของนาคอสสายเวทอะอย่างเศร้าอะทุกคน
จริงไหมแต่ทรอนทรอนคนต้องตาย ก็มาดิจ้าสเต็ปจุกสเต็ปจุกแล้วก็หนีละจ้าโอ้โห แล้วยังไงแล้วยังไง แข็งแข็งแข็งได้ถูกเวลาแล้วยังไงส่วนของไอริยังไงก็ตาย ไม่เองก็ฆ่าต้องตายอะแต่เองตายเถอะโอเคสตันไปหนึ่งทีแล้วพี่ก็ไปแล้วจ้า
ก็มาดิจ้า
เหมือนกับพอมปอมลางจะแตกอีกแล้วนะโอ้โหเราจะแตกสามทางไม่ได้นะเพื่อนแต่ดูจากซอเราน่าจะแพ้เลยนะเอาว่าไงว่าไงแอรันดอร์เพื่อน เออมาดิจ้ามาดิจ้าโอ้โห พอดีแบบพี่มันโหดเกินไปนะเองฆ่าพี่ไม่ได้หรอกไอ้น้อง แล้วยังไงแล้วยังไงจ้าแล้วยังไงอ๋อพี่เริ่มไปพี่ไม่มีดูดเลือด เฮ้ยสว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 ย หมายถึงอีกฝั่งอะสวยแน่ๆครับผมโอ้โหเก็บหมดเลยช็อตนี้สำหรับไอริสนะ โอ้โหจากเมื่อกี้เลือดเลือดใกล้จะตายตอนนี้เลือดเต็มแล้ว เกิน
แล้วยังไงอะดูเหมือนกับทีมเราจะค่อนข้างที่จะหายไปคนละคนแล้วนะ เฮ้ยเพื่อนจะ warp โอ้โหเกิน โอ้โหช็อตนี้จะได้ warp ไหมครับเนี่ย ที่นี่ที่นี่ที่นี่ ใจะเย็นนะเพื่อนอย่าพึ่ง อย่าพึ่งมา ไม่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 เข้ามาไหมโอเคเขากำลังตีป้อมอยู่โอ้โหแล้วพอข้าจะข้าจะปกป้องยังไงครับเนี่ยโอ้โหเกิน แล้วยังไงแล้วยังไงแล้วยังไงเคลียร์ creep เคลียร์ creep โอ้โหเหมือนจะเคลียร์ไม่ได้นะครับผมอ้าวแต่ยังไง creep ก็หายไปแล้วเลยนะ เหมือนกับเราจะแพ้แล้วนะทุกคนนะ แพ้แล้ว โอ้โห ก็ตามคาดนะครับผม ก็ defeat เลยนะ ก็จบไปแล้วนะทุกคนนะสำหรับนาครอสสายเวทป่านะทุกคนนะ ก็บอกเลยนะครับว่าคลิปนี้นะ อย่าหาทำนะครับ และอย่าทำตามเด็ดขาดนะ โอ้โห damage ที่เราได้มา แค่สิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ครับทุกคน โอ้โห อย่างน้อยอ่ะ โอ้โห ก็อย่าหาทำนะ อย่าเล่นตามเลยนะทุกคนนะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมเนี่ยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม bye ครับ